สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ก็เปิดคลิปที่
เราอยู่ที่ อ่า วีรันดารีสอร์ท
วีรันดารีสอร์ทพัทยาณจอมเทียนนะครับ
แอนด์สปาพัทยา
นี่คือชื่อเต็มของนาง
เอ็มแกลเลอรี่
เนาะ อ่า MGallery ด้วยใช่ไหมโอ้โหชื่อยาวมาก
<chuckles>
โอเค
อืม
ก็วันนี้อยู่ที่พัทยาอีกแล้วนะครับ อยู่ที่จอมเทียนเนาะก็นี่ข้างหลังเราก็จะเป็นสระว่ายน้ำด้านด้านนี้จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วด้านนี้จะเป็นทะเลนะฮะ
ครับ ลมแรงจัง
ใช่มาก
วันนี้วันดีนะครับ เรามา สิบสอง สิบสอง เนาะ
อืมใช่ วันนี้ก็มา
เมื่อกี้ อ่า เช็กอินเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนบ้าง เดี๋ยวไม่รู้
ยังไม่รู้เลย ไม่มี plan นะครับ
อืม เดี๋ยวติดตามกัน
เดี๋ยวคอยติดตามดูไปเรื่อย ๆ นะครับ
ได้ครับยังไงเราเก็บบรรยากาศเลยภายในที่พักมาให้ชมกันนะครับผมอย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับอย่าลืมกดฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ให้ผมด้วยนะ ไม่มีคนกดเลยนะ please ขอบคุณนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่พักแล้วนะครับ นี่ห้องเราที่พักห้องนี้ ก๊อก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 
เชิญครับถึงห้องแล้วครับโอเค แล้วก็ถึงวาระสำคัญของทริปเราเหมือนเดิมนะก็คือการแนะนำห้องนะครับ วันนี้เราได้ห้องอะไรครับคุณจ๊อบไทห้อง Sea Beach
ซีบีช
นะครับ Sea Beach นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูวิวว่าเราเห็นทะเลด้วยนะฮะเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาจากประตูนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดที่วางพวกอ่าเสื้ออ่าไอตู้เสื้อผ้าเนาะวางของนี่รองเท้าให้ด้วยนะครับเผื่อไปลงทะเลหรือไปลงเล่นน้ำนะครับ ที่สระว่ายน้ำซึ่งสระว่ายน้ำสวยมากเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ก็แยกกันระหว่างห้องส้วมกับห้องอาบน้ำนะครับ แล้วก็ถัดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมีการแช่อ่างน้ำแน่นอนเดี๋ยวจะถ่ายคลิปน้องเก็บเอาไว้ดีกว่านะครับ ห้องนอนพอดีเราได้เตียงได้เป็นเตียงทวินนะครับ เตียงคู่แต่จริงๆแล้วสามารถลากมาชดชิดกันก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่เป็นไรเนาะก็แยกไปละกันนะครับ แยกกันบ้างเนาะอันนี้ก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ อยู่ในนี้ตู้เย็นนะครับ แล้วก็ทีวีนะครับอยู่ตรงนี้มีที่นั่งตรงนี้นะครับไว้แบบนั่งจิบกาแฟเช้าๆอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือวิวห้องเรานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับเรามีจุดที่ให้นั่งตรงระเบียงได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็นี้นะครับระเบียงของเรานะครับ ก็จะมีตรงนี้ให้เราได้นั่งนะครับ ตรงนี้นะฮะนั่งได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จริงๆมีแบบจุดที่นั่งเล่นตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับ เป็นต้นหญ้าแล้วก็มีแต่พอดีนี้วันนี้เรามาเขามีงานแต่งงานพอดีนะครับ เราก็เลยจัดสวนนี้เป็นเหมือนงานแต่งงานนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับมองออกไปเห็นทะเลเลยนะครับ นี่เห็นทะเลไหมครับ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เห็นวิวสระน้ำนิดหน่อยนะครับ ก็โดยรวมของห้องเราวันนี้ก็เป็นเท่านี้แบบนี้นะครับ ก็อะไรนะครับ
เดี๋ยวเราไปสระน้ำกันดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวเราไปสระน้ำกันดีกว่าคุณจ๊อบบอกแล้วเดี๋ยวไปถ่ายวิวที่สระน้ำต่อนะครับไงเดี๋ยวติดตามชมคลิปเราต่อนะครับ
อืม
ครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สระว่ายน้ำแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ก็ไปถ่ายรูปมาเยอะมากนะครับ
ได้รูปสวย ๆ เยอะเลยนะครับที่นี่มันมีมุมถ่ายรูปเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวจะ ใช่ๆๆ
แล้วก็แต่ละมุมนี่คือสวยทั้งนั้น
หลายจุดมาก มีทั้งสระน้ำนะครับ
ใช่
มีทั้งลงทะเลได้ด้วยนะครับ อยู่ตรงนั้นริมทะเลลงได้เลย
อืมครับ
แล้วก็มันจะมีแบบตรงพื้นที่ขาวๆ เป็นหินเล็ก ๆ นะครับ ก็สวยมากนะครับ ไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้
ใช่แต่ Signature ก็น่าจะเป็นที่
ตรงนี้เลยตรงตรงโซฟาที่มี
ตรงนี้
สาม ตัวเหมือนรูปปากริมฝีปากเนี่ยครับ
ใช่ๆ
ซึ่งเมื่อกี้ไปถ่ายมาเยอะมากนะครับถ่ายรูปมา
เราจ่ายถ่ายจากชั้น สี่ เนาะ
ใช่ ๆๆ
เป็นชั้น
จากนู่น จากตรงนู้นเลย จากข้างบนลงมานะ
ใช
มันจะมีตรง
่
Sky View เขาเรียกว่าอะไรนะไอ
อืม
ซี Sky ครับ ถ่ายมุมลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ
อืมครับ
แต่ตอนนี้ ตอนนี้ฝั่งนู้นนะครับ ก็ถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ ตรงริมทะเล
ใช่
ลองกลับให้เขาดูได้เลย
กลับไม่ได้ เดี๋ยวค่อยกลับ
กลับไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่ายให้ดูตรงนั้นนะครับ ว่ามัน
อืม
ว่าคนเขาก็ไปถ่ายรูปตรงนั้นเยอะมากเลย ยิ่งเย็นก็ยิ่งเยอะ เพราะเหมือนพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วอะเนาะ
อืม ครับ
เดี๋ยว
ไป
เราลงไปเล่นน้ำทะเล เอ๊ยไม่ใช่น้ำทะเลสระในในในสระว่ายน้ำนะครับ
ลงไปแช่จากุซซี่ดีกว่า มันมีจากุซซี่ด้วย เราไปแช่กันดีกว่า
ใช่ไปแช่จากุซซี่กัน เดี๋ยวตามมาครับ
เชียงไง
เมาไหมครับคุณจ๊อบ
<chuckles> ไม่เมา
ไม่เมาเหรอ
ไม่เมา ตอนนี้กำลังนั่งชิล ๆ นั่งถ่ายพุงอยู่ริมเล
อยู่ริมเล
หลังจากที่กินอิ่มมานะครับ
อืม โอเค นี่ก็ที่หลังข้างหลังที่พักเรานะครับผม
อิ่มมาก
เราพักอยู่ชั้นสามนะครับ ตึกหน้าทะเล เอ้ย ตึก ตึกหน้านี้เลยนะครับ อืม เราจะขึ้นไป rooftop ไหม
ดูก่อน
ดูก่อนใช่ไหม
เย็นดีอะ ไม่ร้อน
นี่สระว่ายน้ำของเรานะครับ
แต่ก็ไม่ได้หนาวมาก
โอเค แล้วก็ทะเลริม ริมที่พักเรานะครับ มืด
ไม่มียุงนะ เนี่ยบอกเลย
มืดมืดหน่อยนะครับ อืม ไม่มียุง แต่มีพุง
อืม
ถามพา
อืม
นี่ เดี๋ยว
อืม
ไปก่อนนะครับ มาแล้วครับ อันนี้ก็มาแช่ อ่างน้ำนะครับ อาบน้ำอุ่นนะครับ เมื่อกี้เราไปกินข้าวมาแล้วเนาะ นี่ก็อ่างน้ำในห้องนอนเลยนะครับ ก็ ดีมากเลยนะ มีห้องนอนอยู่ตรงนี้ข้างๆกับอ่างเลยนะครับ ก็ นี่นี่นี่ฟองก็เยอะมากนะ นี่เราก็ใช้แบบ ดี ไอ วาย มาก เอาแชมพูมาหยดใส่เนาะ ตีฟองขึ้นมาฟองได้เยอะมากนะครับ ก็ท้ายห้องเรานี่ก็ซีบีชเนาะ มีอ่างด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มา มาที่พัก เอ่อ มาพักที่วีรันดารีสอร์ทนี้นะครับ แล้วก็มาแช่อ่างเหมือนที่ผมแช่อยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปรีวิวอาหารเช้าให้ดูนะครับ ว่าอาหารเช้าของทางวีรันดาเตรียมอะไรมาให้เราบ้างนะครับผม ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับนะครับ Good morning ครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปทานข้าวแล้วนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับผม ไม่รู้ว่าเมนูเยอะแค่ไหนเนาะ
อืม
เดี๋ยวติดตามชมภาพของเรานะครับ เดี๋ยวจะบันทึกให้ดูว่ามีเมนูอะไรบ้างเยอะขนาดไหนนะครับ
ครับ แต่ต้องบอกนิดหนึ่งวันนี้คนเยอะ
อืมใช่ครับมันก็ตั้งวานแล้วคนเยอะมากมาพัก
เนาะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อืม
เพราะว่าหยุดสี่วันติดกันนะเนาะ
ใช่
น่าจะแบบคนมาพักกันวันนี้ค่อนข้างเยอะ เมื่อวานค่อนข้างเยอะนะครับผม
ครับ โอเค หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะครับ
นี่มาปะ แล้วครับ เราก็จะกลับแล้วเนาะ
ครับ หลังจากที่เราไปรับประทานอาหารเช้ามาแล้วนะครับ
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์แล้วก็กลับกรุงเทพแล้วนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ที่พักเวียนดารีสอร์ทคุณจ๊อบให้เท่าไหร่ครับ
อ่า เก้า ครับ
เก้านะครับ
ครับ
ก๊อฟให้เก้าเหมือนกันนะครับ ก็โดยโดยรวมดีนะครับสระว่ายน้ำสวยวิวถ่ายรูปหลายจุดมาก ห้องนอนก็ดีนะครับ กว้างขวางแล้วก็ห้องน้ำก็ดีมากนะครับ
อืม ใช่ พี่ ๆ พนักงานก็บริการดีทุกคนนะครับ
ใช่ครับ สำหรับอาหารเช้าล่ะ
อาหารให้ เจ็ด แล้วกัน
ให้เจ็ดนะครับของก๊อฟก็ให้ไป
ครับ
หกจุดห้า ละกัน คือให้ให้ให้น้อยกว่าที่ที่อื่นๆ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะไม่ถูกตะถูกปากผมก็ได้นะ แล้วก็บางเมนูมันก็เฉยๆอะมันดูไม่ว้าวเท่าไหร่ นะครับผม
อืม
แล้วคุณจ๊อบทำไมให้เจ็ดครับ
ก็ อ่า <chuckles>
โอเค
โอเค
ละไว้ที่เข้าใจ
คือดี ก็ ก็ดี ด
ครับผมก็ดีบ้างดีบ้างเนาะคือคือจริงๆมันก็มีสิ่งที่ที่เราชอบก็มีอย่างวันนี้ผมชอบ
ี อืม
fruit salad กลายว่าอาหารหวานอร่อยกว่านะครับก็แล้วแต่คนกินละกันก็อยู่อยู่ที่
อืมๆ
taste ของแต่ละคนแบบอย่างผมชอบกิน
แต่สำหรับเรานะสำหรับเรา
เออ
สอง คนนะ
อืมเอออาจจะอาจจะเฮ้ยอาจจะดีก็ได้อะไรเงี้ยครับก็เป็นนานาจิตตังแล้วแต่ความคิดแล้วแต่ลิ้นรสชาติแต่ละคนนะครับผมยังไงยังไงเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วนะครับ
เออครับ อืม อือฮึ
ยังไงก็ทริปนี้โอเคเนาะสนุกดีนะครับแล้วก็ได้มาพักผ่อนนะครับ
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวอาจจะมีเอารูปขึ้นไปเอาไปในวิดีโอบ้างนะครับผมก็ฝากกด Like กด Share กด Subscribe ช่อง Golf Go Guide ด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าเนาะไปละ
ฝาก จ้าเจอกันครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย